ดูบริเวณรอบ โดยรอบนะคะ วันนี้เรามาไหนเอ่ย วันนี้เรามาพักผ่อนกันค่ะ เที่ยวภูเขาค่ะ กางเต็นท์นอนภูเขาค่ะ บรรยากาศดีดี อากาศกำลังดี บรรยากาศดีค่ะ ตอนกลางเว็นก็ยังไม่หนาวค่ะ แต่ตอนเย็นยังไม่รู้เลย แต่เขาว่าหนาวมากเลยแหละ ลบแหละ เขาบอกว่า คนที่เขามาพักแล้วเขาบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ย3อยู่แค่3แต่พอบ่ายมาก็ องศาก็จะขึ้น แต่ ไม่รู้พรุ่งนี้เช้า จะเย็นขนาดไหน หมอกจะมากขนาดไหน เราค่อยมาดูตอนเช้าอีกทีหนึ่ง ไอ้นี่เราให้ดูบริการโดยรอบนะคะ วันนี้พา Kam Pun พาชมพาเที่ยวเที่ยวสไตล์ยายปุ่นนะคะ ค่ะเมฆหมอก อยู่บนภูเขาหน้าผาที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ของประเทศไทยนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่แวะเข้ามารับชม รับฟัง บรรยากาศ ดีดีพี่น้องเอ้ยมาเด้อจ้ามาพักผ่อนนำกันจ้า เราอยู่เท่ากันกับไอ้นี่เลย เมฆหมอกกับคนยืนอยู่คนละฝั่งนะ <laughs> หน้าผาสูงมากค่ะ ที่ไหนสักแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะคะ สวัสดีค่ะ